ตอนนั้นนึกว่าไม่ได้เป็นอะไรเยอะไงโหผ่าตัด6 ชั่วโมง
รับรองไม่มีปัญหา
แต่ว่า
6 ชั่วโมงเลย
แน่นอนผมติดต่ออัยการ
แล้วไปอยู่โรงพยาบาล7 วันหลังจากผ่าตัดแล้วอยู่จนโอ้โหคุณอ้อยผมเห็นแล้วผม
สงสารนะตัวเล็กมันพูดไม่ได้
พี่เห็นแล้วพี่ ไม่รู้ทำไงเลยกินนมก็กินไม่ได้แต่ว่าเขาก็ให้อาหารอิ่มนะอิ่มแต่ว่ามันอดไม่ได้
เนี่ย เนี่ย นะครับตัวผมครับ
เด็กน้อย
เห็นอะไรก็จับดูดหมดโน่นดูดนี่ดูด
ไม่
เนี่ยตัวผมครับ
ไม่เกแย่เลย
กว่าจะผ่านตรงนั้นมาได้
อืม
ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย
นึกว่าไม่นึกว่าถึงกับผ่าตัด
เด็กผ่าตัด 6 ชั่วโมงผ่าตัดเอาถุงน้ำดีออกผ่าท้องอ่ะ เราต้องให้ดีด้วยไปโดนอะไรก็ไม่ได้ไปโดนอะไรก็ไม่ได้
ขนาดผู้ใหญ่แค่ผ่าขานี่ยังแย่เลยปวดทรมาน
เรานึกภาพนะโอ้โห
นี่นะครับตัวผม
หมอก็เก่งอาจารย์หมอโอ้โหเขาก็
นะครับ
สบายอายุมาก
แต่ดีแล้ว
แต่ว่าการดูแลที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
ยังดีนะหมอเขาเจอไวเนาะ
โคตรโคตรแบบโคตรแบบปลอดภัยโคตรแบบสุดๆอ่ะ เป็นหมอทุกคนนะไม่แทบจะไม่มีพยาบาลเลย การเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรแค่พยาบาลเปลี่ยนแค่ผ้าปูนะไม่มีสิทธิ์จะมาทำอะไรนะ
อืม
เพราะเป็นโรงเรียนหมอด้วย หมอมาตรวจ
ดี
โคตรสนุก
5 คน 6 คนมีอาจารย์หมอมาคนหนึ่ง
ไม่เหมือนประจีนเนาะ
ถามเธอต่อเลย
เหมือนเรียนในนั้นเลยเหมือนเรียนทุกเคส
เอาให้ได้รายละเอียดมากกว่านี้
ดีมากอยู่แล้วเราสบายใจ
ถ่ายทอดสดจากพุ่มพวงครับ
โอ้โหว่า ตัวเล็กเกินผ่าตัด6 ชั่วโมงก็หนักแล้วเนี่ย วางยาสลบแล้วเนี่ย
เขาทำยังไงไม่รู้เขา ไม่รู้พี่ไม่ได้ดูไม่ได้เข้าไปเลยไม่เข้าใกล้เลย
สงสาร
สงสารหลานนะไม่ได้ดู
ไม่ใช่ฉันนะ
ว่าเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาให้เข้าไปดูก็ไม่ดู ออกมาใหม่ๆไปอยู่ ICU สิ
ที่ฉันจำเรื่องที่เกิดขึ้น
โอ้โห
ต้องอยู่ ICU ด้วย
ตลอด4 เดือนไม่ได้เลย
ให้หมอดูแลเฉพาะตัวเลยคนต่อคนเลยดูแล
แต่จู่ๆก็เกิดจดจำขึ้นมาได้
เล็ก
เนี่ย
เขา
เกิน
ครับทุกคนแนะนำ
ดูแลอย่างดีเลยเขาดูแลดีมาก
นะครับ เนี่ย
แต่เราก็อดไม่ได้ก็ห่วง
ผู้ใดคนแนะนำตัวผม
ดูแลอย่างดี อยู่ ICU อยู่2-3 วันก็ออก
มันจะเป็นนะครับ มันถ่ายกันยังไง
ว่าคุณสงสัย
เนี่ย
เปล่าครับคือว่า
ถ่ายคลิป
อยู่ดีๆก็เป็นแปลกนะ
ตัวผม
เป็นมาเองเป็นมาตั้ง10ตัวไม่รู้เป็นโรคอะไรไม่ใช่เป็นเราคนเดียวนะ
ตัวนิดเดียว
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนอื่น
ที่นั้นเป็นกันเยอะนะ เด็กๆเป็นกันเยอะก่อนหน้าเรานี่เด็ก3
อ๋อ
แล้วดูคลิปอะไรบอกด้วย
เดือนผ่าตัด
อุ้ย
ไม่ได้เลยจริงๆค่ะ
เราออกก่อนนะเขายังไม่ออกเลย
โห3 เดือนมันยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่เลย
มันเป็นมาแปลกนะ
ถ้าฉันบอกทุกอย่างที่จำได้ที่พอจะนึกขึ้นได้
เกิด
ถ้าบอกเรื่องทั้งหมดนั่นท่านฟังแล้ว
ตายแล้วทีนี้เราก็ไม่ไหวแล้วเจอลูกอย่างนั้นผ่าตัด
จะเชื่อฉันไหมล่ะคะ
ก็ต้องทำใจกันเอา
เครียดเลยนะก็จะผ่าน
โอ้กว่าจะผ่านตรงนี้มาได้อ้อยเอ้ย
เห็นแต่ว่าโพสต์ว่าไปนอนโรงพยาบาลไม่คิดว่าถึงผ่าตัดไงไม่รู้ว่าขนาดนั้น
จะเชื่อที่ฉันพูด
นี่
โพสต์ตอนนี้ด้วยโพสต์ตอนหายแล้วมั้งเห็นถ่ายรูปมา